อกตั้งครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญค่ะ ว่าพี่น้องจะเลือกสสผู้ใดเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ว่าจะเลือกพรรคการเมืองใดเป็นผู้นำในการบริหารประเทศทั้งสองใบค่ะพรรคเพื่อไทยของเขาขอคะแนนแบบแลนสไลด์ให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย เพื่อรัฐบาลเพื่อไทยนั่นจะได้เข้ามาบริหารประเทศ ให้นโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จะเพิ่มรายได้และเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ฝากพรรคเพื่อไทยค่ะ ฝากสสกฤษดาตันเทิดทิพย์เบอร์หกค่ะ สสชิโร่เบอร์หกนะคะ สสชิโร่เบอร์หกค่ะ บัตรเลือกตั้งพี่น้องประชาชนจะได้คนละสองใบค่ะ ใบแรกเลือกสสเขต ใบที่สองเลือกพรรคการเมือง มือนี้พรรคเพื่อไทยของเขามากราบขอคะแนนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ แลนสไลด์แบบถล่มทลาย เพื่อให้รัฐบาลเพื่อไทยได้เข้ามาบริหารประเทศ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พี่น้องประชาชนต้องมีค่าแรง
สวัสดี นะครับ
ต่ำกว่า หกร้อย บาท ฝากสสชิโร่นะคะบนรถนี่นะคะ ว่าที่ผู้สมัครสสจากพรรคเพื่อไทยเบอร์หกค่ะ เบอร์หกค่ะ เบอร์หกนะคะ ฝากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายนะคะ
สวัสดีครับ
เพื่อไทยเป็นรัฐบาล คนไทยคนไทยจะไม่จนอีกต่อไป ทุกครอบครัวมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเขาเฮ็ดนโยบายภายใต้หลักคิด เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน นโยบายของเขาค่ะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้น พี่น้องประชาชนจะมีค่าแรงขั้นต่ำบ่ต่ำกว่ามือละหกร้อยบาทนะคะ ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ คนมั่นใจค่ะ ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย มีบทเรียนค่ะว่านะคะหากเขาได้รัฐบาลเผด็จการมาบริหารประเทศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินอยู่ปากท้องพี่น้องประชาชนจะเป็นจังไดเขาว่ากันว่านะคะ ราคาข้าวเปลือกถือก็ห้ามหมู เขาว่ากันว่าปุ๋ยกระสอบละ แปดร้อย บาท เพิ่มขึ้นเป็นกระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฝากสสชิโร่เบอร์หกเนี่ยนะคะ ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ เขาว่ากันว่าแห่งเฮ็ดนาหลายแห่งเป็นหนี้หล นะคะเขาว่ากันว่า
เบอร์หกเด้อครับเบอร์หกเด้อครับ
ตลอดแปดปีที่ผ่านมา ค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สขึ้นมาตลอด แปด ปี หากเป็นรัฐบาลเพื่อไทย ค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สลดราคาทันที หากเป็นรัฐบาลเพื่อไทย เราจะประกาศสงครามกับยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง หากเป็นรัฐบาลเพื่อไทยนะคะพี่น้องเกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นสามเท่า เราจะพักหนี้เกษตรกรสามปีทั้งต้นทั้งดอกนะคะ ล้านพรชัยการไฟฟ้าฝากพรรคเพื่อไทยนำไปแล้วค่ะค่ะกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองหนองคายทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับทักทาย พี่น้อง
ขบวนที่เห็นนี่เสียงที่ได้ยินอยู่ขนาดนี้เป็นขบวนจากพรรคเพื่อไทยค่ะเมื่อนี้พรรคเพื่อไทยของเขามากราบขอคะแนนพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองหนองคายค่ะให้พรรคเพื่อไทยของเขาได้คะแนนแบบแลนสไลด์แบบถล่มทลายให้พรรคเพื่อไทย
ทุกคนนะครับ ฮ้อนครับ ฝากสจหน่อยนะเด้อครับ
ได้เป็นรัฐบาล ได้นำนโยบายที่หาเสียงไว้ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายค่ะมื้อนี้มากราบขอคะแนนเสียงให้กับสสชิโร่ค่ะกฤษดาตันเทิดทิศเบอร์หกค่ะฝากลั่นแบงสูตรสุชมาลีนะนะคะฝากพรรคเพื่อไทยเบอร์หกค่ะยายเป็นจังไหนขายดีบ่ แหนมคุกขายดีบ่จ้าฝากพรรคเพื่อไทยในเด้อเบอร์หกค่ะไก่ทอดขายดีบ่ตา ขายดีบ่เอาอีกบ่รัฐบาลเผด็จการตลอดแปดปีที่ผ่านมา สวัสดีค่ะคาวาซากิฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ ค่ะกล่าวสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายทุกท่านค่ะขบวนที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นขบวนจากพรรคเพื่อไทยค่ะฝากเบอร์หกพรรคเพื่อไทยเบอร์หกพรรคเพื่อไทยฝากสสชิโร่เบอร์หกค่ะฝากกาคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์ให้การเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งแบบถล่มทลายให้นโยบายของพรรคเพื่อไทยได้นำสู่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายให้รัฐบาลเพื่อไทยได้เข้ามาบริหารประเทศฝาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ เบอร์หกนะครับ เบอร์หกนะครับ ร้านอยู่ห้าเฮงนะครับ สินโสภานะครับ ฝากพรรคเพื่อไทยนะเด้อครับ เบอร์หกนะครับพรรคเพื่อไทย สวัสดีครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมกฤษดาตันเทิดทิศนะครับ มาพร้อมกับท่านชนกจันทาทองนะครับ ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตรงนี้อาจจะต้องงดใช้เสียงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวงดใช้เสียงนะครับ ตรงนี้งดใช้เสียง
ชมนะครับอยู่ทางช่องไปป์ ปิยะมินทร์นะครับเพชรลำเพลินนะครับไงก็ขอฝากหน่อยเด้อนะครับท่านใดอยู่หนองคายนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตหนึ่งเขตสองเขตสามนะครับ นะครับ เลือกกันได้เด้อ เขตหนึ่งนะครับกาเบอร์หกนะครับเขตสองกาเบอร์เก้านะครับเขตสามกาเบอร์สี่ครับ พรรคเพื่อไทยนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ่มีผู้ใดคุย จอบอย่างเดียว
นะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับท่าน ว่าที่ผู้สมัครสสเขตสองนะครับท่านชนกจันทาทองนะครับหรือว่าพี่มดนะครับวันนี้ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับครับพรรคเพื่อไทยเรามีนโยบายหลายตัวนะครับที่จะมาช่วยให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสำคัญที่สุดก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับแล้วก็ขยายโอกาสนะครับโดยเฉพาะพี่น้องนะครับชาวจังหวัดหนองคายนะครับฝากพรรคเพื่อไทยนะเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสียงที่ที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับคือเสียงจากพรรคเพื่อไทยนะครับเบอร์หกนะครับเบอร์หกนะครับชิโร่นะครับฝากด้วยนะครับ ครับครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับร้านจันยานะครับสวัสดีครับหมาม้านะครับเบอร์หกนะครับชิโร่นะครับ ฝากพรรคเพื่อไทยเด้อครับกับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกฤษดาตันเทิดทิศนะครับอยู่บนรถคันนี้ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับเบอร์หกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับร้านลิมมณีมอเตอร์นะครับเฮียโก้พี่น้องอยู่ไหมครับซิโร่นะครับกฤษดาตันเทิดทิศนะครับฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับเบอร์หก